สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะน้องจาพารวยมาติดตามอัปเดต
มันยังจะสิเป็นหนึ่งที่ข่อยว่าสี่บ่แม่น สี่เราเบิ่ง มันเป็นมันเบิ่งมันเป็นหนึ่ง
มือที่ 5 ค่ะของต้นกล้วย
สิเป็นหนึ่งอ้อซี่ละ
ต้น
เออแล้วเบิ่งมันเป็นสี่
ปีกล้วยพญานาคเด้อค่ะเด้อ
ได้
มื้อนี้อายเพิ่นมาจากบ้านม่วงค่ะเพิ่นมาติดตามอัปเดตนำ
424บ่
ศูนย์
แล้วก็เจจินดาพาเพิ่น
024
024
แล้วก็เพื่อนเตี้ยมาจากบ้านมีชัยแล้วก็ อายเพิ่นมาหมู่เพื่อนหมู่เจจินดาค่ะแฟนเจจินดา
หนึ่งก็ได้มันบ่กันเดียว พอเบิ่งนี่มันเป็นหนึ่งเลย
แล้วก็น้องเจ้าของบ้านเพิ่น
บ่เบิ่งไกลๆเป็นหนึ่ง เออหั่นละหนึ่งไปเบิ่งก็เลยเบิ่งกันเป็นสี่
นี่ค่ะ
เป็นหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเจจินดานะคะมาขอเลขนะคะ
ทะเบียนรถหยังก็ของเพิ่น
อยู่ที่ต้นกล้วยนะคะ พี่น้องนะคะ
2726
เลขทูบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ย 2726 เมื่อวาน29เลยติ
402นะคะ402นะคะ024นะคะได้ยินแล้วนะคะ รับทราบเลยนะคะ024 024นะคะ ต้นกล้วยประหลาดนะคะ พี่น้องนะคะเมื่อนี้ปังๆเฮงๆนะคะจัดไป
บอกเพิ่นไปเฝ้าจัดเฝ้าจัดเฝ้าจัดรวยรวย
รวยๆนะจ๊ะ ฝ้าวจัดจ้ะ ให้เครื่องนะไหมเดี๋ยวคอยจะไปพูด
เดี๋ยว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 
ใส่เน็ตแห้งๆบ่
บัก 600กว่า
แห้งแล้ว
เออจะไม่400นะ
บางทีมันอับนี่หนูสัญญาณอับ อันปูกับพี่เน่นนึกกันมองนั่นสัญญาณอับเฮ็ดไลฟ์สดบ่ค่อยได้
หนึ่งบักหนึ่งสี่นะ
นี่ค่ะนี่เจ้าของสถานที่เพิ่นเด้อค่ะเด้อเจ้าของสถานที่เพิ่นมาเบิ่งนำ
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเลขทูบนะคะอยู่ที่ต้นกล้วยประหลาดนะคะ024 024 024เฮงเฮงปังปังๆนะคะ เราจะรวยไปพร้อมกันชัยโยชัยโยนะคะ024 024จัดไปจวดเลยจ้ะ ไปโพดเอา
ตำรถ
ต่ำเลย
ตำจักตำน้ำน้ำเด้อให้น้ำน้ำ ให้น้ำน้ำอีแม่ เฮ้อ
นี่ยังอีกเลย
เมื่อวานบ่ได้เด้บ่ได้เอาเลขเพิ่นไปซื้อ
น้ำอีกเออ
ไปจุดเดือนได้19ได้ 16 10เนาะ 416 14มันเลยกลับหัวเนาะ
หมายถึงว่าจังได๋ล่ะ น้อยหนึงบ่ตำตำอีกน้อยหนึงอืม
เพิ่นสิเรียงลำดับกับว่าจากของอันนั้นอาจสิออกมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นให้เกียรติทางนี้ออกก่อนเมื่อวาน
น้อยล่ะ
แม่นให้
น้อยมานี่
มื้อนี้
มื้อนี้กลายเกียรติทางนี้คือกัน
ออกแท้ปะ
ออก ออก
โอ้ย
ส่งสัญญาณว่าออก
รู้ว่าจะมาตำตำตำ
นี่ค่ะ
ออกแท้มื้อนี้นะ
ตัวเลขเลขที่ออก
024 024
204402ค่ะ
ไปข่อยจะไปโพดเอา
เจ้ากลับแล้วบ่
ไปเมื่อกันเด้อบ่ได้ข่อยสิเมื่อทำงาน
อะ เจจินดาเพิ่นฟ้าวเมื่อเด้อค่ะเด้อมันจะไปเฮ็ดงานเพิ่นจะไปไล่
เออ บ่ได้
เพิ่นหนึ่งเพิ่นสิขาดเงินล้านเงินแสน
เพจต่อ
ข่อยจะ
แมน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
จ้า
สาธุค่ะสาธุเรื่อยๆน้ำ
อ๋อ
สาธุ
ไป
กันขอบคุณ
ส
มื้อนี้ลูกหลานลาเด้
นะคะเด้อ
าธุ
อปู่เด้
แม่นลาเด้อปู่แม่
อให้ปังๆมัน
ค่ะเด้
ย่ารวยๆปังๆเด้อ
มาๆนะจ้า
อ
ให้ออกเด้อ524จัดไปจวด
จ้าฝากช่องน้องจาจาแน่เด้อ
ไป จ้า
เพิ่นเมื่อแล้วบาดนี้ เอาคือสิฟ้าวเมื่อแท้อย่าฟ้าวเมื่อ มาอยู่เป็นหมู่แป๊บหนึ่ง ว่าแต่ครบ8 นาที
บ่
จ้า
เอาสั่น
คลิปที่3ให้มันครบ8 นาทีนี่แหละสิมาคุยกับอัน เพื่อนเตี้ยบ้านมีใช่ล่ะ อันมากับผู้ใดมือนี่
มาผู้เดียว
ป้าคือเก่งแท้ขับรถมาเองนะ
มาเอง
ป้าดฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อ
ใจแล้วใจมันรักเนาะเออ
ป้าดเพิ่นมาหาหอดเฮียนหอดซ่านต้อนรับเพิ่นเต็มที่ค่ะเพื่อนเตี้ยเพิ่นมาจากบ้านมีใช่น้องจาจาบ่ได้มีโอกาสไปหาเพิ่นเพราะว่า น้องจาจาบ่สะดวกหลายอย่างเพิ่นก็ต้องมาหาน้องจาจาเองเพราะว่าคนเฮาศีลเสมอกันมันต้องได้พ้อกันเนาะ
จ้า
นั่นเพิ่นมาซอยเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้มาซอยเฮ็ดหยังแหน่นี่มาแน่นะ
แต่ง
แต่งคำหมากคำพู
ข้ามหมากครับ หมากน้ำหมากผู้บุรีน้ำใน
ค่ะ ค่ะ น้ำต่างๆเนาะ ได้เลขตัวไหนอยู่ในใจเอาตามเลขทูบสั่นเลยบ่
ตอนนี้แหละเออเลือดทูบแล้วถึกแล้ว
นี่บ่เลขที่ออกนี่บ่
ถึกแล้วถึกแล้ว
เลขที่ออกได้เงินเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเตี้ยเพิ่นว่าเลขที่ออก
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งบ่เขาน้อยหนึ่งเด้อเพิ่นว่าน้อยหนึ่ง
204หรือ 402ตามทุกรายการเนาะ
น้อย เออน้อยหนึ่งมาเขาสิเขาน้อยหนึ่ง
เพื่อนเตี้ยแนะนำว่าให้ตามทุกรายการ บ่ต้องเว้น
น้อย บ่ต้องเว
มือนี่บ่ต้องเว้นคือว่าได้
เอาแน่ๆแล้วไปน้อยสองน้อยที่สองบ่รู้
น้อยปกติ
เออบ่รู้ว่าน้อยหยังแต่ว่าน้อยที่สองน้อยแรกบ่เขาน้อยสอง
น้อยปกติค่ะ น้อยแรกคือน้อยพิเศษ
เออ
สาวน้อยพิเศษลำดับที่2สาวน้อยปกติลำดับที่3สาวน้อย
ว้า วเออ บ่
VIP ลำดับที่4สามัคคีลำดับที่5คือสาวลาว
เออ
VIP 3 ทุ่มครึ่ง
เออ
นี่รายการนี่ค่ะ
เออ น้อยน้อยน้อยสอง
น้อยสองเนาะ
น้อยสอง
เพื่อนเตี้ยบ้านมิใช่แนะนำว่าให้ ตามสาวน้อยปกติเด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าเพิ่นมีความรู้สึกซิกเซนว่าน่าจะเป็นสาวน้อยปกติเด้อค่ะเด้อเพิ่นชี้บ่
เคลียร์ไปโลด
กดตัวเองเอานั่นหมดแล้ว
ค่ะนี่หนูเอามาถวายพี่ใหม่เพราะว่าเมื่อเช้าลาแล้วเหรอ
เอาแล้วส้มไปไหน6
ไม่รู้
อ่ะ
9 ขวด
เอาไปไหนอ่ะไม่มี
อ่ะ
ส้ม9 ขวดไปไหน
ไม่เห็นมาก็ไม่มีเลยจริงๆค่ะถามเพื่อนได้เลย
เอา
บ่มีจ้ะบ่มีหยัง
นี่ถาม
หนูก็ว่าสิถามว่าน้ำส้มหนู9 ขวด
ก็ถึงว่าบอกว่าลาแล้วเหรอนี่ยังใช้คำว่าลาแล้วเหรอหนูลาแล้วเหรอก็เลยถามไง
ถ่ายเอารูปให้ดูถ่ายในนั้น
ไม่เห็นแล้วนี่ในเฟซเมื่อเช้าเห็น
เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง
นี่แต่ก็ผูกผ้า
เออ
อุ้ย
สีไงแต่หนูจะถามว่าน้ำส้มหนูไปไหน
มาไม่มีอะไรเลย มามีแต่ความว่างเปล่าขวดของ
เอาบ่เป็นหยังจ้ะ
บ่
นี้
บ่แม่
ของนวันก็ไม่เห็นของนวันเห็นปะไม่มี
บ่เป็น ไม่เป็นไรแต่ว่าคือ
เออ หายไปไหน
9 ขวดเด้
ได้ไปถวายแล้วไม่เป็นไร
ใช่ใช่
เอา รถเข้าเจ้ารถ
เห็นอยู่ในเฟซอยู่เหมือนเช้านี่ถวายเก้าขวดถือตะกร้ามา
จ้าเห็นอยู่เนาะ บ่ผู้ใดเสียไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
แต่ว่าของหนูหายไปไหนใช่ไหม
เออ
ก็บ่ทำบุญต่อล่ะ
ไม่หนูเข้าใจว่าของหนูใครเอาไป
เออ
ใช่
ใช่ไหม
อ่า
หนูก็เอา
กลับมามีแต่ความว่างเปล่า
ใช่โคน 9 ขวด
จ้ะ
เมื่อเช้าที่ผมมาไอ้เนี่ยสัญญาณที่ผมมาเห็นตีนคนนี่แหละข้างในบ้านนี่แหละ
ใช่ จริงเหรอ
ไม่ใช่ร้อย
มันรองเท้าบูท
มันรอยเท้าคนรอยพญานาคพี่
ไม่รู้ผม
ไปตามไปดู
ไม่ใช่รอยเท้าคนเป็นเกล็ดรอยเกล็ด
มันเนี่ยมัน
จริงเหรอเดี๋ยวตามไปดูพี่ยุทธ ตามไปดูพี่ดูบอกว่าเห็นเป็นรอยแปลก
พอมันแห้งหมดแล้ว
อืม
ๆขอฝากเป็นตายไปด้วยค่ะเด้อ
แห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้วเหรอเมื่อเช้าชัดกว่านี้ใช่ไหมพี่
เมื่อเช้านี้นี่
เมื่อเช้ารอยชัด
คือผมถ่ายไว้เมื่อเช้ามาถึง
รอยชัดเลยเหรอ
คือผมมาถ่ายคือหลังจากเจอแล้วเรา
นี่ไงนี่ไงรอยมาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยบ้านผมจะใส่กุญแจไว้อย่างนี้
โอ
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยผมจะใส่กุญแจ
้
เนี่ย
ไว้อย่างนี้
อ่า
โอ้นี่ไงนี่ไง
คือทุกวันผมต้องมามีปิดไฟดวงนี้
เอาพี่วันยังไม่ได้ดูเหรอ
มาปิดไฟตรงนี้แต่มา
เข้ามาดูแป๊บ
นี่ไงพี่วันนี่
ถึง ประตูยังล็อกอยู่แต่ไฟดับ
ๆอ๋อ
อ้าวแล้วใครปิดไฟให้ผมนึกว่าไฟมันดับ
นี่ไงพี่วันนี่นี่นี่น้ำรอย
อ๋อ
ก็เลยเปิดประตูดู
น้ำนี่ เป็น
อ๋อ
พอเปิดประตูดู
น้ำอย่างนี้เลยนี่นี่
อ๋อ
มันมีน้ำเปียกออกมา
นี่พี่นี่นี่นี่
โอ
ตรงนี้
้
เนี่ยแต่พื้นมันไม่
นี่นี่เห็นไหมรอยเนี่ย
อืม
เปียก
นี่
เออใช่ใช่ใช่
พื้นห้องน้ำมันแห้ง
นี่ มันจะเป็นน้ำเลยนะ
อืม น
น้ำหยดนี่
พอพื้นห้องน้ำแห้
้ำ
น้ำตามจุดตามจุด
งผมมันสงสัยว่า
อ๋อ
ตามนี้
เนี่ยรอยนี่
นี่นี่
โอ้นี่นี่นี่
รอยแห้ง
นี่เห็นไหมรอยเห็นไหม
เออ
เออนี่
รอยขีดรอยเนี่ย
อ
แล้วออกมาจากห้องน้ำน้ำทั้งนั้นเลยนะนี่รอยน้ำทั้งนั้นเลยนะเปียกๆเนี่ย
ืม โอ
แต่น้ำแห้ง
้จากห้องน้ำแล้วพี่ได้ล็อกไหม
เห็นไหมอย่าเหยียบอย่าเหยียบพี่มันเป็นตรงนี้เออ
ไม่ได้ล็อกเอ้ยล็อกประตูสิ
ล็อกประตูล็อกประตู
อ๋อล็อกเฉยๆแต่ไม่ได้ลงไอ้นั่นไม่ได้ลงลูก
ใส่กุญแจประตู
อ๋อ
ใส่กุญแจหน้าบ้าน
อ๋อคล้องไว้
ล็อกกุญแจเลย
อ๋อ
ล็อกประตูเลยนี่นี่นี่อย่างนี้
ผมล็อกประตูทุกวันเพราะของอยู่นี่
นี่นี่เห็นบ่
อ๋อเพราะว่าเราของกลัวเราของหาย
คุณอาไปฮอดคุณแล้วดิคุณอ่ะ
นี่นี่นี่คือยังเกี่ยวเดี๋ยว
อืม
อันนี้มันหน้าต่างก็เข้าไม่ได้
คุณอ่ะออกคุณไว้จ้าออก
เออ
คือถ้าคนเข้าได้ต้องเข้าทางนี้
แต่ตรงนี้จะเป็นน้ำเลย
อ๋อใช่ปีนปีน
ต้องเข้าทางปีน
น้ำ
ปีนปีนเข้าตรงช่องลม
แล้วทางนั้นอย่างเดียว
เป็นประมาณทีละจ้า
อ๋อฮะ อ๋อถ้าเข้าต้องเข้าทางช่องลมพี่คิดว่านะ
ใช่เพราะ
อันนี้แล้วคิดถ้าเข้าต้องเข้าทางช่องลม
เราต้องเข้าทางนั่นทางเข้าได้อย่างเดียวเพราะว่าหน้าต่างมันล็อกหมด
อ่า ใช่ ใช่
แล้วประตูหน้าใส่กุญแจ
ใช่
แล้วประตูล็อก
หนูคิดว่าจังไหนคะความรู้สึกของหนูส่วนตัวคิดว่าเป็นห้อยหยัง
ไม่รู้ผมเองสงสัย
หนูก็คิดว่าเป็นความเชื่อหนู
ปู
แล้วมันเปียกได้ไง
ที่คิดเอง
เป็นห้อยปูเป็นบ่
ใช่ความเชื่อของหนูเป็นรอยปู่ใหญ่
ไปถามคนงานคนนี้เขาไม่ได้ตัดยางเขาบอกเขาไม่ได้ติดเขาไม่ได้ลงมา
รอยปูใหญ่เพิ่นมา แสดงอภินิหาร
ปู่ใหญ่
ไปถามหมดทั้งสอง
ใช่ทำให้รู้
ให้
คนเขาบอก
ว่า
ลูกหลานได้ชม
อ๋อผมไม่ได้ลงไปพี่เอาแล้วใครปิดไฟให้
เพิ่นอยู่นี่หรือว่าเพิ่นมา
อ๋
ผมให้พี่ผมนะ
เสียนะไม่เห็น
อให้เห็นห้องเห็นห้อยว่าปูอยู่นี่เด้อล่ะเด้อ
เขาบอกไม่ อันนี้นึกว่า
ปูมาเนี่ย
พ่อตาที่
อ๋อ
แกเสียไป
คิดว่านะคะ
อ๋อ
<laughs> มันพ่อตาแกเสียได้
เพราะว่าเป็นน้ำตรงนี้เป็นน้ำเป็นห้อย
เออ โอ้
มันเปียกนั่นเลยเปียกมาถึง
เพราะว่าบ้านล็อกไว้นะ
เป็นห้อยออกมา
ห้องน้ำก็แห้งนะไม่มี
อืม
เนี่ยน้ำชัดถึงขนาดนี้นี่ไม่น้ำเห็นไหม
แต่นี่จะเป็นรอยมาอย่างนี้เลยรอยแบบ
รอยเลื้อยมาอย่างนี้เลยเนาะ
เป็นน้ำเป็นบล็อกเป็นนั่นเลย
รอยเกล็ดพญานาคค่ะพี่น้อง
มาถึงนี่เลยหน้าประตู
องค์ใหญ่นะคะ
นี่ค่ะนี่เห็นชัดๆนี่ค่ะคือนี่ค่ะ
เลยนี่ถึงหน้าประตูนี่เลย แล้วผมก็เลยไปตาม
เป็นรอยเกล็ดพญานาค
ไอ้
รอย
เพิ่นเลื่อย
มาดูว่า
ขูดนี่เด้
มัน
แมน
ขูดมากเลย
เพิ่นเลื่อยมาทางนี้ค่ะน้องเพิ่นว่า
ใครมาปิดไฟให้ผม
เราไม่ได้ขึ้นมานะ
แมน
เพราะผมไม่ได้เข้ามาเลยเพราะตอนนั้นผมแค่ออกมาแค่มาเนี่ยเอาข้าวแค่เนี่ยแช่น้ำให้ไอ้เป็ด
อืม นี่ค่ะเจ้าของบ้านเพิ่นเจ้าของสถานที่เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายถ้ำเด้อค่ะเด้อ ไป
คือ
พี่คิดว่าพี่มั่นใจมากเนาะพี่ล็อกอย่างดีเลย
ก็ใช่ล็อกประตูล็อกตลอดล็อกกุญแจเนี่ย
อ๋อใช่
แล้วมันล็อกเมื่อคืนตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว
ค่ะ
มา4 ทุ่ม
อ๋อ
มาพร้อมกับเจี๊ยบ
มา
อ๋อ
เนี่ยเจี๊ยบลงมาด้วย
ปิดไฟข้างหลัง
คือว่าเราต้องมาดูแลความเรียบร้อยก่อน
ใช่ปิดไฟข้างหลังมาเปิด
ใช่
มาดูแลว่าลืมปิดไฟอะไร
ตรงนี้
คือไม่ใช่ตอนหัวค่ำผมจะเปิดไฟดวงโน้นให้เป็ด
ไหม ค่ะ
มันได้กินแมงพอ 3 ทุ่มผมต้องปิดไฟดวงโน้น
อ๋อ เราต้องมาปิดไฟ
มาเปิดไฟดวงนี้
ค่ะมาเก็บดูแลความเรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นไปนอนทุกวัน
ใช่ทุกวัน ใช่
แต่ว่ามันมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น
ก็กุญแจ
ก็อยากเล่าให้ FC ฟังเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีสิ่งอัศจรรย์เพิ่นก็อยากเล่าให้ FC ฟัง
นะปูเพิ่นก็อยู่สาน้ำนี่ล่ะ
สาธุเด้อปู่เด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานให้โชคให้ลาภเฮงๆปังๆเอามาสรุปตัวเลขให้ FC ก่อนบาทนี้คำนี้ เราจะไปเที่ยวเวียดนามกันนะคะจะไปต่างประเทศค่ะเลขที่ออก 204หรือว่า402แต่ว่าตอนแรกทุกคนเห็นเป็น102ค่ะ ท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ